ทายากมาแล้ว
เออเฮ็ดไป มักอยู่
มาแล้ว
พี่บอยอยู่ฝั่งนี้นะพี่บอยอยู่ฝั่งนี้นะโอเค โอเค
หวยที่ออกได้แก่แต่
เธออยู่เอาตัวอยู่ไกลแต่ว่าเอามือลงเข้าอก แล้วก็หลุดลง เออ พี่บอยดูกระเป๋าอะไรครับเบอร์หนึ่งนะ หนึ่งสอง อุ้ยอย่าจูบกันเนอะ ถ่ายรูปไปเฉยเลยนะ
ช่างนิวใจเกินร้อย
นั่น
มาแล้วนี่ เข้าไปกัน
เอาแล้วนี่ลูกแม่ตัวนี่ ลูกแม่ตัวนี่เฮ็ดเลิศว่ะ ขอแป้งหันหลังใส่พี่บอย พี่บอยจับสะโพกเห็นไหมสะโพก นี่แหละมันเลิศ
ถ้าอย่างนี้นี่คือจบไปแล้วนี่
เออ เบอร์ แอนลองประตูสิลูกประตูบ้านไหน สวยนะ จบ
ได้เลย
ฉันทำตามคำสั่งพวกเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะจะไปแล้วนะ หาพันหนีมูเจ้าหนีบออีหยังเลย คุยงาน
ฉันทำตามพวกเธอบอก เดี๋ยวแต่ท่านี้แหละยังไม่ให้ลูกสาวทำ บอกทุกคนไปค่ะมัดใจใครไม่ได้หรอกเป็นคนสวยไม่ใช่เชือกแมน กลับมาทำท่าบนเก้าอี้ใหม่เอาเห็นด้วยหรอเห็นด้วยหรอ ก็เลยจะมองลูกสาวฉันไม่ดีเลย เอาน้ำที่ไหนเอก เดี๋ยวจะไปส่งนางขึ้นรถแต่ว่านางคุยงานยังไม่เสร็จ จริงๆบ้านฉันควรจะเป็นออฟฟิศแอน AB นะ บ้านฉันนี่ควรจะเป็นออฟฟิศ AB
เขาคุยเรื่องอันนี้อยู่ คอนเสิร์ตใหญ่
ไม่บอกหรอกว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
พีคของพีคของพีคเวอร์
แต่เขาก็บอกพวกเธอไปแล้วเนาะ น้ำกินนะ
พีค พีคของพีคเวอร์ฉันไม่ได้ยิน
น้ำกินนะ น้ำกินนะ ฉันติดงานฉันก็ต้องลางานไปแล้วเนี่ยคอนเสิร์ตลูกสาว คอนเสิร์ตใหญ่เดือนน่าจะปลายปีนี่แหละ เดี๋ยวลงรูปให้ทุกคนฝากกดแชร์ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวแม่ดูรูปหน่อยโอเคเดี๋ยวจะลงให้ดูในเพจนะจะดูวันนี้หรือจะดูพรุ่งนี้
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ